สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ไร่เรือนตะวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะมา จะพามาชมไม้สักนะครับที่ปลูกไว้นะครับครบหนึ่งปีพอดีนะครับหนึ่งปี นะครับเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับว่าต้นนี้ผมปลูกขึ้นใหม่เมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วผ่านหนึ่งแล้งมานะครับแล้วก็เนี่ยครับได้ฝนได้หน้าฝนมานะครับก็ เคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งตอนที่ผมทำเป็น ใบมันเป็นสีเลือดนะครับตอนนี้คือ มาดูนะว่าปีหนึ่งนะครับของเขาจะสูงขนาดไหนนะครับมีต้นเล็กต้นนั้นบ้างนะครับผมมาปลูกแซมบ้างนะครับบางต้นก็ยังไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ พาไปดูเดินดูเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าอันนี้สูงประมาณร้อย ร้อยเจ็ดสิบได้นะครับแต่ต้นนี้นะครับ น่าจะสองเมตรขึ้นแล้วนะครับน่าสองเมตรขึ้นนะครับปลูกเป็นแถวเดียว นะครับ นี่นะครับพาเดินดูนะครับ อ่าต้นนี้ก็ประมาณสองเมตรนะครับ ต้นนี้ก็อยู่ประมาณร้อยเมตร ห้าสิบนะครับ อ่าพาเดินดูนะครับ อ่าแถวนี้ต้นโตมาก นู่นสองเมตรกว่านะครับ แถวนี้อายุหนึ่งปีเหมือนกันนะครับแถวนี้อายุหนึ่งปีเหมือนกันนะครับแต่สูงมากนะครับ สองเมตรกว่ากับสามเมตรนะครับ เห็นไหมครับ ลำต้นค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่ครับปลูกแนวรั้วนะครับห่างจากรั้วประมาณ สองเมตรห้าสิบสามเมตรนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างโตนะครับ ปลูกแนวรั้วไปนู่นนะครับ อายุหนึ่งปี นะครับ ลำต้นก็ ใช้ได้นะครับ นะครับนี่ใบ ค่อนข้างใหญ่มากนะครับอายุสักแค่ปีเดียว นะครับ ปลูกเป็นแนวรั้วนะครับนี่ครับ นี่ เห็นไหมครับปลูกเป็นแนวรั้วนะครับห่างประมาณห่างจากรั้วประมาณสามเมตรนะครับ ก็เติบโตได้ดีนะครับหนึ่งปีนะครับโดยเฉพาะช่วงตรงกลางนะครับเห็นไหมครับ ตรงกลางเนี่ยโตเติบโตได้ดีมากนะครับสองเมตรเกือบสามเมตรได้นะครับเนี่ย นี่นะครับแต่แต่ฝั่งนู้นมันก็ ฝั่งนู้นก็ ตัวเล็กนะครับตัวเล็กบ้างนะครับนี่นะครับ โตทุกต้นนะครับฝั่งนี้ก็ร้อยห้าสิบขึ้นร้อยหกสิบนะครับ นี่นะครับสักปีนึงครับโตเร็วเร็วมากนะครับถ้าฝนลงมานะครับแต่ช่วงหน้าแล้งเขาจะจะหยุดเจริญเติบโตเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับปลูกในรั้วปีหน้าผมว่าคาดว่าก็น่าจะได้เป็น รั้วต้นสักแล้วนะครับรั้วทองคำนะครับ นี่พามาดูนะครับก็ พามาดูไม้สักอายุหนึ่งปีนะครับ ใครจะปลูกนะครับ นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ